ส่วนอาจารย์ผู้เป็นที่รักให้โอกาสฉันได้อยู่บ้านคิงกิโดล่า ไม่ว่าฉันจะก่อเรื่องเยอะแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่ยอมไปฉัน ปกป้องฉัน
ขอนาตาชากับคาริน่ามากล่าวคำลาหน่อยเร็ว
มึงร้องไห้เยอะไงอีดอกก็คิดมึงเสียใจ
เอาอย่างนี้พนมมือใครที่เป็นคงทำก็ให้ไปหักคอคงทำ
พนมมือ ใช่
ใช่ ว้าย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ยใครตาย
ตกหลังจะตก
นั่นไงกูเจอคนฆ่าแล้วนั่นไงอาจารย์แคสอีคาริน่าตกไปแล้ว คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม GTA Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็ มาดูกันอีหอยเหมอ ความมืดกำลังมา
แล้วก็ถามมันว่า ถ้าอยากได้ตัว ลูกมันคืนให้มันมาหาข้าที่นี่ คนเดียวเท่านั้น
หลับให้สบายนะ
ลันชุนซูรี
คุณแม่
ลาวูเหลือถูและมีไรตุยสอกลุกเลนนุนโลนุ
แม่จะได้ไม่ต้องมาลำบากแล้วนะ
เหลือถูลังฟุงลันชุนลันเหลือถูลงตุงแลกูแลคูนไอ
เหนื่อย มามากพอแล้ว ไปนอนให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงเด็กๆที่เหลือ เดี๋ยวศาสตราจารย์คนใหม่จะดูแลต่อเอง
ฉันขอสวดส่งนางได้ไหม
เชิญเลยเชิญเลย
แลนุนโลนูลันชุนซูรีลาวูเหลือถูไลไม่ไลตูเหลือถูร้องตุงหลับกบลามูแลกูแลนคูนไลหุยไลดุยลานูแลนุนโลนู ลันชุนลาจุสาวลุยช่วยเหลือถูสือลุย
ไอ้แกนบ้ามาแปลงร่างเร็วแปลงร่างแปลงร่าง
กูรอวาร์ปนะ F 2เมคาของบินเลยค่ะ
กันแล้วไหมกันแล้วไหมถ้าเกิดมันมาก็ให้ลุยฆ่ามันเลยนะแกนวา
อะไรครับท่าน
มาแล้วมาแล้วไปไปไป
ไหน
กูขอฆ่าเถอะกูขอฆ่าเถอะ เฮ้ยกูจะเกิดเป็นแล้ว ขึ้นไม่ได้ ว้าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้พูดว่าเปิดไมค์ได้เหรอกูงง
เป็นร่างเดิมหน่อยเดี๋ยวข้าจะขอพูดอะไรนะสำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็คนที่อยู่มานานแล้ว
เปิดไมค์ตอนกูงงมาก
เอ้ยยังไม่ต้องก็ได้เพราะเดี๋ยวอาจจะดึงตัวมันกลับขึ้นมาไม่เป็นไรก็ที่ข้าอยากจะบอกนะทุกคนห้ามโดนจับได้เด็ดขาดถ้าเกิดโดนจับได้ขึ้นมาจะโดนฆ่าไล่ล่าและฆ่าทิ้งซะ
ได้ค่ะท่าน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคนที่เข้ามาใหม่เข้า dark chat กันมาด้วย
รับทราบค่ะ
บอกเพื่อนไปด้วยนะว่า dark chat อะไรแล้วทำงานจะทำงานกันเป็นทีมก็ได้หรืออะไรอย่างไรก็ได้แต่ถ้าเกิด เก็บศพได้ครบ100อาจจะได้มาเข้าที่ประชุมของทางผู้เสพอีกทีหนึ่งในนามของสาวก แต่ทำยังไงก็ได้ห้ามโป๊ะเด็ดขาดถ้าถูกจับได้ตามนั้นนะ
ข้าว่าต่อไปนี้จะ
รับทราบ
มากกว่านี้
ที่ไหน
ส่วนคนที่คิดจะหักหลังนะอย่าคิดไม่งั้น
โอเคเดี๋ยวรีบไป
ถ้าจับได้ขึ้นมา อาจจะเป็นเหมือนในสเตฟานเนอร์
ว่าแต่ศพสเตฟานเนอร์หายไปไหนแล้วคะ
น่าจะถูกไอ้แกนว่ามันเอาไปละ
คนขายทาโกะเขาหุ้มไปแล้ว
คนขายทาโกะ สมเพช
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โดนแล้ววันนี้ชาลีไปไหน
ดูฉันเพิ่งมา
ชาลีหนึ่ง
จะไม่มีใคร
อีพิษ
จะไม่มีใครมา
เขายังไม่ประกาศเลย
มันลงไปจากเก้าอี้กูเดี๋ยวนี้มาฆ่าฟอลคอนแล้วนะ
ทำไมจะเป็นเพื่อนเธอนะ
ข้างหลังนี่นาตาชาเหรอ
ใช่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สีผมเปลี่ยนไม่รู้เขาเรียกประชุมกันไม่รู้มีเรื่องอะไรกันเขาบอกแบบน่าจะเกี่ยวกับโคลอสซอลกับคิงกิโดล่าบอกแค่นั้น
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ไปไหนคะพี่ฟอลคอน
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ฟอลคอนไปแทน
อุ้ย ควันอะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ
อะไรคะ
อ๋อ
รพอเด็กๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คิดว่าศาสตราจารย์จะเอาชีวิตความเป็นความตายของพี่สาวตัวเองมาล้อเล่นเหรอฟอคอน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะใครหน้าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร
ฟอคอน
ขึ้นอาจารย์สเตฟานเป็นไรอ่ะ
ศาสตราจารย์ฟัง
เคน่ามันได้ปะ
ว่าไงคะพี่สกาย
มันเกิดอะไรขึ้นวะเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนเอาเป็นชุดขาว
คุณเจ้าแจ้ครับ
โอเคค่ะ วันนี้จะเป็นข่าวที่เศร้าที่สุดสำหรับบ้านคิงนะคะ ที่ สูญเสียศาสตราจารย์ประจำบ้านไปนะคะ
ว่าไงนะคะ
เหตุมันเกิดที่ป่าต้องห้ามค่ะ คือมีผู้เสพจับตัวนักเรียนบ้านใดบ้านหนึ่งไปแล้วทีนี้พี่สเตฟานเนอร์เลยเข้าไปช่วย พอไปช่วยแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าโดนคำสาปที่ตายแล้วไม่ฟื้น ก็คือพี่เขาได้จากโลกนี้เราไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอำลา ศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์วันสุดท้ายนะคะ วันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนแต่งกายเป็นชุดสีขาวเพื่อไว้อาลัยให้กับศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ เดี๋ยวทุกคน แยกย้ายไปแต่งตัวกันที่ต่อนะคะ
อาจารย์
จะเอารถไปรับนะคะ
อาจารย์ฟังข้าวค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เขาเคยพูดกับพวกหนูไว้ค่ะว่าถ้าอาจารย์เขาเสียเขาบอกพวกหนูใส่ชุดแดงไปงานศพอะค่ะ
ชุดแดงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็ฝากไว้
แน่ใจนะคะ
แน่ใจ
โอเคถ้ามันเป็นความประสงค์ของพี่สเตฟานเนอร์เราก็ใส่ชุดสีแดงไปก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับคนอื่นไม่อยากใส่สีแดงก็ให้ใส่เป็นสีขาวนะคะ
สีดำได้ไหมครับ
โอเค แยกย้ายกันไปเปลี่ยนชุดนะคะ เปลี่ยนให้เร็วนะคะศาสตราจารย์รอ15 นาทีนะคะ มาให้ไวนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
เรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบสิ
ใครหน้าใส่ชุดแดงเกิดใครหน้า
ใจสวยบอก
ชุดแดงสวยๆในเธอเหมือนราตรีไปงานพรมแดง
โอ้โหสูงมาก
ไปฉันไปด้วยนะโอลิเวีย
มึงชุดแดงไหนออกใหม่วะคอลเลคชันไหนวะ มึงชุดแดงไหนเลิศวะ
นั่นสิ
นั่นสิ
ชุดแดงไหนดีอะ
หางปลาไหมมึงหางปลาปะหางปลาดีนะ
เอาอะไรปะ
ไอ้ที่กระโปรงบานๆนะมันมีกระโปรงแดงๆไอ้ใหญ่เธอเอาปะเป็นสุ่มไก่เอาปะ
ก็เลิศอยู่นะ
เออ
แต่ฉันคิดว่าชุดที่ฉันแหมเธองานไม่เอาอันนั้นมันก็ดูแบบเถอะทะไปฉันว่าแต่งแบบที่ฉันไปงานศพแต่ว่าสีแดงดีกว่า
เอาไหมเอาไหมเลิศอยู่นะ
เอา
เออไปเลยไปเถอะ
ข่าวลือจริงๆเนี่ยข่าวลือมากเลยอ่ะแต่มันมีคนตายวันนี้
อาจารย์ครับพระสวดแล้วครับอาจารย์
หนูต้องไปทันนะคะอาจารย์ ชาวภารกิจหมู่
หนูไม่ได้อยากตายนะคะ
อาจารย์หักพวงมาลัยเต็มที่แล้วนักเรียนมันได้แค่นั้นจริง
แล้วหรือเปล่าคะ
พาสวดแล้วครับอาจารย์พาสวดแล้วครับกำลังรดน้ำมันรดน้ำมนต์ครับตอนนี้
ขอบคุณค่ะที่อุ้มนาตาชา
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครร้องผู้ชายร้องเอาเมื่อกี้ตลกอ่ะ
ทุกคนปรับเป็นร้องเพลงนะ
ปรับแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับร้องเพลงร้องเพลง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเค
แฟรี่
นาชานอนมากมั้ง
ไม่มันเป็นคอนเซ็ปต์ไม่เป็นคอนเซ็ปต์
ออกเป็นคอนเซ็ปต์
แม่ปีกเรา
ขอตัวแทนบ้านคิงกิล่าหนึ่งคนครับ
วันนี้มันต้องมีดราม่า
ตัวแทนบ้าน
โอเคได้
อันนี้กระลิบกระลิบปุ๊บปะกระลิบปุ๊บปะ
เปิดกันเก่ง
เดี๋ยวจะให้ฟอลคอนใช่ไหม
ใช่ครับ
กล่าวอำลาอาจารย์สเตฟานเนอร์นะ
ผมนะครับฟอลคอนลอนด้าตัวแทนบ้านคิงกิโดล่าและเป็น prefect หลักของบ้านคิงกิโดล่าต้องบอกว่าศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ได้ดูแลพวกเรามาตลอด1ปีการศึกษากับเกือบจะ2ปีการศึกษาแล้วก็วันนี้เป็นข่าวที่เลวร้ายมากนะครับที่มีวิธีการ ถึงศพของศาสตราจารย์ บ้านตัวเอง ในฐานะของ prefect บ้านคิงกิโดล่าขอขอบคุณความดีการดูแลแล้วก็ความรักที่ศาสตราจารย์มอบให้กับเด็กในบ้าน รวมถึงนักเรียนทุกคนในมหาวิทยาลัยของเรานะครับที่ได้รับการดูแลจากศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ครับขอให้เขาหลับให้สบายครับและไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งสิ้นครับ
น่าเดี๋ยวร้องไห้สิ เธอทำฉันร้อง
ก็เดี๋ยวร้องก่อนฉันก็ร้องไห้ตัวเองไหม ศาสตราจารย์ผู้เป็นที่รักให้โอกาสฉันได้อยู่บ้านคิงกิโดล่า ไม่ว่าฉันจะกอดเรื่องเยอะแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่ยอมไปฉัน ปกป้องฉัน
ขอนาตาชากับคาริน่ามากล่าวคำลาหน่อยด้วย
มึงร้องไห้เยอะไงอีดอกก็คิดเสียใจ
คาริน่าพูดก่อนสิ
เรื่องนี้คาริน่าอยากให้ทุกคน รำพึงนึกถึงไว้ว่า ศาสตราจารย์ต้องจากไปเพราะว่าไม่มีความปลอดภัยที่นี่อีกแล้ว เมื่อวันก่อนก็ศพเด็กนักเรียน วันนี้ ศพศาสตราจารย์สเตฟานนะ แล้ววันต่อไปจะไม่เป็นศพของพวกเราทุกคนเลยเหรอคะ คาริน่ารักศาสตราจารย์เป็นเหมือนแม่คนที่สอง แต่กลับต้องจากไป คาริน่าไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
ส่วน
ในเรื่องนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
ส่วนของนาตาชานะคะ อาจารย์สเตฟานเดอร์เขาเป็นคนดีค่ะ เขาเป็นคนดี เขาสอนพวกหนู วันนี้เขาสอนให้พวกหนูจับกลุ่มกันด้วยทำงานกลุ่ม เพิ่งจะเห็นกันอยู่หลัดๆมันเหมือนไม่จริงมันไม่จริงอะค่ะ น่าฉันยังทำใจไม่ได้เลย ทำไมคนดีๆอาจารย์ต้องมาจากพวกเราไปคะ แล้วใครจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้อะจริงไหมคารีน่า
จริงค่ะ หนูยังท่องคาถาปีมาดูบูมบูมบูมไม่เอาฟังอยู่เลย
หนูรักอาจารย์นะคะอาจารย์สเตฟานเดอร์ ค่ะจบแล้วค่ะ
หนูขอพูดเพียงเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ
โอเคมีใครอยากจะ อำลาอาจารย์อีกไหม
ได้ไหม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 
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ดีมากตีกูน้ำตาไหลจริงเนี่ย
กูก็น้ำตาไหล
ไม่แต่มึงจะแช่งให้คนอื่นตายต่อได้ไม่ได้นะเลย กูยืนฟังอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะ
พอดคล้ายๆนะคล้ายๆประเทศเนยนะ
เออใช่
อันนี้ผมหูดับหรือผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยครับเนี่ย
มึงกระซิบหรือยังมึงกระซิบ
กระซิบแล้วกระซิบแล้วกระซิบแล้ว
โอเคบิงบาลาบุงบุงบุง
บิงบาลาบุงบุงบุง
ถ้ามาอีกท่อนหนึ่งนี่กูเต้นแล้วนะ
ฉันว่าเราเธอลองคิดดูนะนักเรียนคนไหนจะฆ่าอาจารย์ได้ล่ะนอกจากอาจารย์ด้วยกันเองว่าไหมล่ะ
ศาสตราจารย์ได้นักเรียนทุกคนเนาะเข้ามาวางดอกไม้ที่
มันไม่มีความปลอดภัยในนี้เลยพี่ซัน
หลุมศพศาสตราจารย์สเตฟานเดอร์เนาะเอาว่าคิงมาก่อนเลย
ไปละ
หลับให้สบายนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะ ลูกๆคิงทุกคนจะดูแลกันเองเหมือนที่แม่เคยหวังเอาไว้อยากให้พวกเรารักกันสามัคคีกัน ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราจะเป็นเด็กดีและนึกถึงแม่เสมอ ขอให้แม่ไปเป็นมังกรตัวสุดท้าย และเป็นที่จดจำของพวกเรา พวกเราจะไม่มีวันลืมแม่เลยนะครับจากลูกๆบ้านคิงทุกคน ขอบคุณที่ดูแลมาเสมอ
เศร้าจัง
ไม่ต้องเป็นของทางนี้แล้วไปเป็นมังกรบนฟ้า ให้ลูกๆคิงอยู่ตรงนี้นะครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไม่เป็นอะไรนะคะเชื่อว่าพี่สเตย์ทำดีที่สุดแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊าฟังรู้นะ ฟังรู้นะว่า
โชคดีนะคะ
ป๊าป๊ารู้สึกเสียใจวันนี้ก็เลยไม่พูดอะไร
ศาสตราจารย์จะอยู่ในใจพวกหนูเสมอ
ป๊าป๊าเข้าใจไหมคะ
เสียใจมากเลย
ก็ไม่เสียใจไปน้อยกว่าป๊าป๊าหรอก
ศาสตราจารย์คะ ชุดศาสตราจารย์
สูลีลาไม่เหลือถูและไม่ลายตู
ขนาดตายยังปังเลยค่ะอาจารย์
ใส่เลย
อาจารย์สวยมากเลยค่ะ ช่วยด้วยค่ะออกไม่ได้ค่ะ โดนขัง
คำนับคำนับ
ชามึงวางทั้งสวนเหรอ
ใช่ มองเยอะๆเลยรัก มึง
เอาเลยเอาเลย
กูอยู่ข้าว
คอนเทนต์เขาเสิร์ฟทั้งคืน
เสิร์ฟทั้งคืนเลย
ต่อไปเนาะศาสตราจารย์จะให้พวกเราทุกคนนะครับ ที่อยู่ที่นี่ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีนะครับ เพื่อส่งศาสตราจารย์สเตฟานเดอร์เนาะ
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันคิดถึงเขาจนเสียงเขาในหัวฉันเลยเหรอเมื่อกี้
เขาพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยมังกรตัวสุดท้ายเขาจะไม่มีวันตายหรอก
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยลอยขึ้นไปแล้ว
เสียงเขาด้วย งงมาก
อุ้ยลอยไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเกิดอะไรอ่ะ
ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วอะแต่ว่าพลังเวทเขาเยอะมากเลยอะ
The power of the last dragon is not or die มันจะไม่มีวันตาย
อะไรมีมังกรด้วย
ใช่
เขาคือมังกรนะ
ไม่รู้หรอ
The last dragon
Dragon Slayer
ไม่ใช่ดา
เราอะต้องตามหา Dragon Slayer
เฮ้ยยังใคร
ใครตาย
เสียงอะไร
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เราต้องตามหาว่าใครเป็นคนฆ่า
ตายโหงเหรอ
อุ้ยอะไรอะ
ต่อไปเดี๋ยวให้พี่เฟกอยู่ครบทุกบ้านเนาะเดี๋ยว
นี่พวกเธอได้ยินเหมือนกันปะ
ใช่
นำน้องขึ้นรถ
ได้ยินอะไรต้องตายต้องตาย
ใช่เขาบอกว่าต้องตายทุกคน
มหาลัยเลยครับ
เขาบอกหวยหรือเปล่าเธอ
หรอ ต้องกับตายต่อเต่าสองตัวอะไรวะ
เขาบอกระวังตัวไว้
เขาบอกตอง
ไว้ระวังตองไว้เขาบอกอย่าแทงตอง
ตองเก้าหรือเปล่า
ตองหรอ
ป่าตองป่าตอง
ป่าตองป่าตองป่าตองห้า
พี่ฟาคอนเดี๋ยวผมขับรถกลับกับเอ็มนะ
ป่าตองห้าป่าตองห้า
ไม่แล้วทำไมถึงมีเสียงกระซิบว่าเธอต้องตายล่ะ
นั่นสิทำไมอ่ะ
คืออะไร
เมื่อกี้ฉันได้ยินเหมือนเขาบอกว่าต้องให้ทุกคนตายนะ
ใช่ทุกคนตาย
มันมี
ฉันไม่ทำอะไรเลยนะเธอฉันงงมากเลย
ให้เป็น King's Landing เลยนะ Landing อย่างสวยเลย
เธอไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการตายของศาสตราจารย์สเตฟานเนอร์ใช่ไหม
ไม่มีบ้าหรอ
ฉันดูมีพิรุธนะ
ไม่มีพิรุธฉันไม่พิรุธพอบอล2 ทุ่มก็อ๋อง่วงแล้ว
จริงๆค่ะทุกครั้งที่เราเข้าไปป่าต้องห้ามมีแต่เธอคนเดียวที่รอดชีวิตตลอด
ไม่นะเธอก็แน่เดี๋ยวกูนะที่รอดเนาะเดี๋ยวกูจิกหางม้าหลุด
ไอ้อย่างนี้พนมมือ
พนมมือ
ใครที่เป็นคงทำก็ให้ไปหักคอคงทำ
ใช่
ใช่
ใครที่เป็นคนทำขอให้มันมีอันเป็นไป
ใช่
ใช่
เสียงอะไรอ่ะ
เธอไม่ได้ยินเสียงหรอ
ใครที่เป็นคนทำให้ไปหักคอคน
เขาบอก เขาบอกว่าแอร์หนาวเหรอ
เออเขาบอกปิด
เราต้องขึ้นรถเถอะ
ไปขึ้นรถกันเถอะ
ขึ้นคนเดียวจ้ะเชิด
เฮ้ยเธอฉันสวยจังอ่ะลุงอย่าลืมเอาโวคืนนะลุง
ได้นี่มึงมีพนุษจริงๆนะเนี่ยพยูนเหรอ
ฮะพยูน
เหรอ
พยูน
เดี๋ยวไม่มีคนขับเลยแป๊บนึง
ไม่ได้ค่ะ
เราจะต้องได้ประกันชีวิตของนางใช่ไหม
ใช่
ไม่ก่อนศาสตราจารย์เซฟเดอร์จะตายทำปีกให้ฉันด้วยยังไม่เสร็จเลย
ใครเป็นคนทำก็มาให้ไปหักคอคนทำ
ใช่
ใช่
สรุปนาตาชาตุย
ทำไมฉันต้องตุยอ่ะเธอ
เธอก็ทำไม่ใช่เหรอนาตาชา
ฉันทำได้ไงเธอก็อยู่เธอตลอดนะคาริน่า
ขอโทษนะตอนที่เราคุยกันเธอขำแล้วเธอก็สะใจที่ศาสตราจารย์สเตฟานเหนือตาย
ให้กูกอคลิปไหมมึงกูกอแป๊บนึง
ใจเย็นนะเพื่อนๆ
แต่ไม่จริง
ความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว จุดแดงสวยๆเลยเธอเหมือนราตรีไปงานพรมแดง
ชุดแดงไหนดีอะ
หางปลาไม่เหมือนหางปลาปะหางปลาดีไหม
แล้วเราทำไงอะว้าย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ยใครตายนั่นไงกูเจอคนฆ่าแล้วนั่นไงอาจารย์แคสอีคาริน่าตกไปแล้ว
พี่ครับปล่อยหน่อยค่ะเพื่อนหนูตาย
เห็นไหมคาริน่ามีพิรุธ ไปเร็วไปเร็วเจ๊ไอ้ลุงไปเร็ว
เฮ้ยมึงเลิกเรียกกูเจ๊อีดักเกิดอะไรขึ้น
คาริน่าหล่อนฆ่าจริงๆใช่ไหมทำไมหล่อนโดนวิญญาณอาฆาตอ่ะ
ฉันไม่เชื่อฉันเชื่อคาริน่าฉันไม่เชื่อเธอ
ลุงไม่เชื่อหนูเลยเหรอ
ไม่เชื่อ
เพราะว่า
ไม่รู้แต่กูเชื่ออีคาริน่าไว้ก่อน
อ๋อ
แต่หนูโดนจับไปกับทิปนะถามทิปเลย
กูก็โดนจับเหมือนกันกูก็จำอะไรไม่ได้อาจารย์คะทำไงดีคะอันนี้พี่แล้วพี่เหลืออาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอา
เป็นรุ่นเดียวกัน
นี่ไงอาจารย์สกาย
มีคนนี้ใช่
อาจารย์สกายทำไงดีคะ
มีคนตายค่ะ
นาชาว่าวิญญาณอาฆาตเนี่ยเลยค่ะเขามาตามล้างตามเช็ดคนที่ฆ่าเขาอะค่ะ
เขาบอกว่าสีแดงนะแสดงว่าเป็นเธอแน่ๆเลย
ทำไมอะ
ศาสตราจารย์ไม่ได้เห็นได้ยินอะไรเลย
โอ้ยโดนล็อกขา
อ๋อ
เฮ้ยใครล็อกขาเนี่ย
โอ้ยหนู ตลบ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อ
โอ้ยใครมาชนอีกเนี่ยเบรกไม่ทัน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 
เราชนตาย
พนมมือ
พนมมือ
เป็นคมทามก็ให้ไปหักคอคมทาม
ใช่